สวัสดีครับทุกๆท่าน มาดู สาม มิติกันบ้างนะครับ โอ้โห ถ้าใครเห็นเป็น ถ้าใครทำคล่องแล้วนะครับ ดูทั้งตัวอย่างมาแล้วหลังจากเนื้อหา สองสาม ข้อ ทั้ง Fundamental Problem มาแล้ว มาเจอตัวอย่างนี้หมูมากครับ หมูมาก หมูมาก เหตุผลที่มันหมูเพราะเขาบอกแรงมาในรูปแบบที่เป็น ไอ เจ เค เรียบร้อยแล้ว Cartesian vector form เรียบร้อยแล้ว ไปอ่านโจทย์กันดีกว่าครับ ทุกท่านครับ เขาให้ replace นะครับ อ่า replace to นะครับ to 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 นะครับผม ดับเบิลยู โอ นะครับผม replace two force acting on the glider นะครับผม เครื่องเจียเจียแล้วเขาเรียกอะไรนะครับ อ่า อ่า นะครับผม ไอตัว glider ตัวนี้ อย่าเอา glider นะครับ คนไหนนะครับผมที่เอาไปไอตรวจทำแบบฟอร์มอะไรนะ รักษาความปลอดภัยนะครับผม อย่าเอา glider นะครับ ไอพวกอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดสะเก็ดไฟอย่างนี้นะครับ ไปใกล้ถังน้ำมันนะครับผม เดี๋ยวบริษัทเราจะตกได้นะครับ เพื่อเพื่อเพื่อบริษัทไหนกำลังเริ่มทำนะครับผม อ่า เพราะผมตอนเข้ามา audit นี่ อ่า ผมเอา glider ไปใกล้ถังน้ำมันนะครับผม โดนด่ายับนะครับผม อ่า แต่ไม่เป็นไรครับ มาดูงานของเราดีกว่านะครับ เขาบอกว่าให้แทนด้วย resultant force และก็ couple moment at point O นะครับ ทุกท่านครับ เราก็บอกว่า sigma F ก่อนเลยเนี่ย ข้อนี้ง่ายนะครับ เอฟ อาร์ หา เอฟ อาร์ หา เอฟ อาร์ แล้วก็เราก็รู้กันอยู่แล้วว่า สิ่งที่เรากำลังจะประพฤติปฏิบัติการทำนั้นตามคำรองของธรรมนั้น ก็คือการหา เอฟ อาร์ เอฟ อาร์ แล้วก็ไปหา M นะครับ ซึ่งมันจะง่ายหรือยากนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเป็น สาม มิติให้เขียนออกมาอยู่ในรูป ไอ เจ เค ให้หมด เพราะเราก็จะรวมนะครับ รวมสัมประสิทธิ์หน้า I รวมสัมประสิทธิ์หน้า J รวมสัมประสิทธิ์หน้า K I รวม ไอ เจ รวม J K รวม K แต่มันจะยากนิดหน่อยถ้าคนไหน cross product ไม่แม่น เพราะว่า moment เท่ากับ R cross F แค่นั้นเองฮะ แค่นั้นเองนะครับ จะยากขึ้นไปอีกถ้าคนไหนหา position vector ไม่ได้ ว่ามันคือจุดปลายลบจุดต้นนะครับ ซึ่งก็เป็นผลพวงจากการพื้นฐานตั้งแต่บทที่สองเลยนะครับ ก็มีปัญหา โอเคครับ ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหา เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ถ้าคนไหนคิดว่าช้าไปนะครับผมช้าไปก็กดคูณสองเลยนะครับผม หรือว่าไม่ก็หยุดกด stop แล้วก็ทำแป๊บเดียวฮะ เรื่องข้อนี้ กดหยุด stop แล้วก็ทำแล้วก็ค่อยดูคำตอบกันนะครับ เอฟ อาร์ ครับ มีค่าเท่ากับ sigma F มันก็มีแค่สองตัวมันคือ เอฟ หนึ่ง บวกกันกับ เอฟ สอง เอาล่ะผมให้ เอฟ หนึ่ง เป็นสีเขียวหน่อยละกันจะได้เขียนกันง่ายๆ กลายเป็น สิบ ไอ ครับ ลบ สิบห้า เจ ครับ แล้วก็ลบ สี่สิบ เค อีกตัวหนึ่งเป็น เอฟ สอง ครับ ไปบวกกันกับลบ สิบห้า ไอ ครับ ลบ ยี่สิบ เจ นะฮะ ลบ ยี่สิบ เจ แล้วก็ลบ สามสิบ เค สิริรวมครับผมเห็นไหมมันก็ง่ายอย่างนี้นี่เองครับ เวลาเราเขียนกันชัดๆแล้วเนี่ยฮะสัมประสิทธิ์ใครบวกสัมประสิทธิ์หน้าใครหน้ามัน เลยกลายเป็นครับ ดังนั้นครับ เอฟ อาร์ ออกมามีค่าเท่ากันกับลบ ห้า ไอ ลบ สามสิบห้า เจ แล้วก็ไปลบ เจ็ดสิบ เค หน่วยเป็นนิวตัน ได้ออกมาแล้วครับ ได้ออกมาแล้วครับทุกท่านครับ นี่คือ เอฟ อาร์ ตัวต่อมาที่เราอยากรู้จักเห็นไหมมันง่ายครับ ตัวต่อมาที่เราอยากรู้จักคือไอ้สิ่งที่เรียกว่าโมเมนต์ดีกว่าครับ ไอ้โมเมนต์นี่ค่อนข้างสนใจ เพราะว่าโมเมนต์เนี่ยมันต้องเอาโมเมนต์เกิดจาก M มีค่าเท่ากับ R cross F ย้ำอีกทีอย่าสลับกันนะครับ เพราะว่า cross product สลับกันไม่ได้ ปัญหาคือ R ครับ R เราจะวัดยังไง เอาล่ะผมอยากรู้ R นะครับ ก็มีการทำอยู่ในลักษณะ สอง แบบด้วยกัน ก็คือ อาร์ โอ เอ นะครับ อาร์ โอ เอ และก็ อาร์ โอ บี อาร์ โอ เอ แล้วก็ อาร์ โอ บี นะครับ จุด O นั้นเป็นจุดศูนย์ศูนย์ จุด O เป็นจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าผมหาพิกัด A พิกัด B ได้ ผมก็สามารถเอามาเขียนเป็น position เป็นเวกเตอร์ R ได้เลย เพราะว่ามันจุดปลายลบจุดต้นเนี่ย จุดต้นเป็นจุดศูนย์ศูนย์ จุดปลายเป็นพิกัด ขอซูมหน่อยแล้วกัน เผื่อคนไหนใช้ โทรศัพท์มือถือในการดู ผมก็เลยคิดออกมาว่า แท้จริงแล้วจุด B นั้นอยู่ตรงไหนครับ จุด B นั้นเช็คดูให้ดีนะครับ นี่คือแกน x นะครับ นี่คือแกน y นะครับ นี่คือแกน z นะครับ ทุกท่านครับ เช็คแกนให้ดีนะครับ เออ เพราะฉะนั้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือนะครับ นี่คือแกนบวก i เด้อทุกท่านเด้อนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ แต่ว่าเอามาให้ดูข้อนี้ถึงมันจะง่าย คือเอามาเช็คอย่างนี้นะ เอามาเช็คดูว่าเราลืมไปหรือเปล่า ไอ้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ B ครับ B นั้นมีเท่ากับเท่าไหร่ ดูนะฮะ ออกมาทางแกนบวก x หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร ไปนะครับ ไป ไปทางแกนนะครับ ทางแกนบวก y คือ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร และขึ้นไปทางแกน z คือ สี่สิบมิลลิเมตร อยากเขียนว่าเป็นเมตรสักหน่อยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า อ่า บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า และก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ มิลลิเมตร เปลี่ยนเป็นเมตร โอเคละ ไปดู A กันบ้างครับ ไปดู A กันบ้างนะ นี่คนจะผิดกันส่วนใหญ่คือ คือคือลืมครับผม คือทำตัวเองชินเพราะว่าเฮ้ยมันพุ่งไปข้างหลังก็เป็นลบสินะครับ ลืมดูว่ากดมือขวานะครับบวก i cos กับบวกบวก i cos บวก j ได้เป็นแกน z นะครับนี่นะครับนี่คือแกนบวกบวก y นะครับผมอันนี้อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะเอามาให้โชว์มากันให้เห็นชัดๆโอเคครับผมไปดูกันต่อที่ข้อ A แล้วกันครับ A นี่ง่ายเลยเนื่องจากอยู่ในระนาบ Z Y ดังนั้น x เป็นศูนย์พอ x เป็นศูนย์เสร็จแล้วครับ x เป็นศูนย์เสร็จแล้วเลยไปดู y ครับไปทางบวก y อยู่สองร้อยห้าสิบแต่ว่าขึ้นไปทาง z คือหนึ่งร้อยทุกท่านครับออกมาแล้วครับตัวเลขตัวนี้ออกมาอย่างสวยงามนั่นคือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็กลายเป็นบวกครับ ศูนย์จุดสองห้า ครับแล้วก็ไปบวกครับกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับโอเคผมซูมเอาแล้วนะนะครับใครไม่ทันกดหยุด stop ไปสักนิดนึงนะครับทุกท่านครับจะได้สบายๆกันดังนั้นครับผมบอกว่าดังนั้นโมเมนต์รอบจุดโมเมนต์นั้นเกิดจากนะครับ เอ็ม อาร์ รอบจุด O นั้นมีค่าเท่ากับโมเมนต์คือ อาร์ โอ เอ และก็ไป cross กับแรง เอฟ วัน ไปบวกกับ อาร์ โอ นะครับ อาร์ โอ บี ไป cross กับแรง เอฟ ทู นะครับซึ่ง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 เราก็รู้อยู่แล้วว่า อาร์ โอ เอ นั้นหามาจากไอตัวพิกัดเมื่อกี้นะครับจุดปลายนะครับจุดปลายลบจุดต้นจุดปลายลบจุดต้นก็เลยเหลือเป็น ศูนย์จุดสองห้า เจ บวก ศูนย์จุดหนึ่ง เค ถ้าคนไหนดูตัวนี้ไม่ทันนะครับดูตัวนี้ไม่ทันเนี่ยดูนี้ไม่ทันเนี่ยนะครับก็ใจเย็นนะครับ <laughs> ใจเย็นแล้วก็กลับไปทบทวนเรื่องการหาเวกเตอร์ R ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะ R นะครับ โอ บี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่จุดปลายลบจุดต้นจุดปลายจุดปลายจุดปลายลบจุดต้นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ดังนั้นเวกเตอร์มาได้กลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไอ บวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เจ บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ เค นะครับผมเอาล่ะครับไอ้บทหลังๆเนี่ยที่น้องๆบางคนมีปัญหานะครับที่ท่านทุกท่านที่ฟังบรรยายเรื่องพวกนี้มีปัญหาคือเขาจะชอบมีปัญหาตั้งแต่จุดนี้เลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยผมค่อนข้างเน้นกันหลายครั้งว่าการหาเวกเตอร์ R เนี่ยถ้าหาไม่ได้มันจะมีปัญหากับบทอื่นๆนะครับผมดังนั้นนะครับอย่าอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดอะไรง่ายๆแบบนี้โอเคครับก็เลยเริ่มไปกันต่อครับว่าก็คงมีอยู่ต่อแถวต่อหลักกันสักสองตัวนะครับซึ่งก็บวกครับอ่ะ I ครับ J ครับ K ครับ เวกเตอร์ อาร์ โอ เอ ครับ ศูนย์ ครับ ศูนย์จุดสองห้า ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เอฟ หนึ่ง ครับ ก็มีค่าเท่ากับ สิบ ครับ ลบ สิบห้า ลบ สี่สิบ ครับ ต่อแถวต่อหลักกันเอาเองนะครับ ทุกท่านครับ ออกไปครับ ตัวต่อมาครับ อาร์ โอ บี ไอ ครับ J ครับ K ครับ นี่คือ อาร์ โอ บี cos F นะครับ อย่าสลับกันเด็ดขาดนะครับ อย่าสลับกันเด็ดขาด ได้ออกมาเป็นครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับผม และ F ของเขาก็คือ ลบ สิบห้า ลบ ยี่สิบ แล้วก็ลบ สามสิบ นี่ก็มาจากนะครับ ก้อนนี้และไอ้นี่ก็มาจากก้อนนี้นะครับผม สิริรวมออกมาครับ สิริรวมออกมาแล้วก็จะได้ว่าไอ้โมเมนต์นะครับ โมเมนต์ โมเมนต์ที่ได้มีค่าเท่ากับลบ แปดจุดสี่ห้า นะครับ ลบ แปดจุดสี่ห้า i ไปบวกอยู่กับ สี่จุดเก้าศูนย์ j แล้วก็ไปลบกับ ห้า ห้าจุดหนึ่งสองห้า k นะครับ นิวตันเมตรบังนะครับ บัง บัง นะครับผม ก็จะได้คำตอบออกมาเท่านี้นะครับ ดังนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ สาม มิติ ถ้าได้ออกมาในลักษณะที่เป็นรูปแบบ ไอ เจ เค เนี่ยก็ง่ายแล้ว นี่ก็ได้คำตอบมาแล้วครับว่านี่ก็คือ F นะครับ อ่า equivalent resultant force นะครับ และก็เป็น couple system ได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็เขียนสรุปคำตอบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อนี้สำหรับข้อ หกสิบแปด นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เอามาเน้นย้ำกันว่าอย่าทำจนเพลิน เพลินจนลืมดูว่าไอ้แกนบวก x บวก y บวก z นั้นมันอยู่ที่ทางไหน เดี๋ยวมันจะพลาดกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะพลาดกันง่ายๆ เดี๋ยวไปดูข้อ หกสิบเก้า กันต่อครับสำหรับข้อ หกสิบแปด ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ